เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แม่เล่าให้ฟัง ช่วงนั้นเนี่ยที่โควิดระบาดมากบ้านอวนเนี่ยติดโควิดหมดเลย ยกเว้นอวน เขาเรียกได้ว่าก็เหลือคนแข็งแรงไว้ดูแลที่บ้านละกัน แต่ตอนนั้นน่ะที่เครียดเลยอ่ะก็เพราะว่าคุณแม่น่ะโดนแอดมิทที่โรงพยาบาลเลย ช่วงจังหวะที่แม่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยเราอ่ะไปโรงพยาบาลเกือบทุกวัน แต่สักประมาณวันที่สองที่สามเนี่ยแหละจำไม่ได้ละประมาณนี้แม่เนี่ยจะร้องกลับบ้านอย่างเดียวเลย เราก็ได้แบบ แม่อดทนนะ เนื่องจากเชื้อมันยังไม่หมด แล้วก็อาการของแม่เนี่ยยังอยู่ในขั้นวิกฤต แกก็ได้แต่ทำเสียงว่าอยากกลับแล้วไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว เราไปเยี่ยมทุกวันทุกวันจนเราได้ไปสนิทกับพี่พยาบาลที่เขาดูแลเตียงแม่โดยเฉพาะเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าเออคุณแม่อาการดีขึ้นนะ แต่เนี่ยตกเตียงวันก่อน เราก็อุ๊ยทำไมล่ะ พยาบาลไปเจอเนี่ยคุณแม่คือตกเตียงแล้วก็เหมือนไม่มีเสียงร้องแล้วอะแล้วไอตัวเข็มฉีดยาที่ต้องเจาะให้น้ำเกลือเนี่ยมันก็ดีดออกมาแล้วเลือดเนี่ยกระจายเต็มเลย แล้วแม่ก็ร้องเหมือนคนไม่มีเสียงอะไม่มีแรง พอเราทราบเรื่องจากพี่พยาบาลเราก็โทรเลยว่าเอาแม่ตกเตียงทำไมไม่บอก แม่ก็เงียบแล้วก็พูดแค่ว่าก็กูบอกมึงแล้วว่ากูอยากกลับบ้านทำไมถึงไม่ให้กูกลับ คุยกับหมอให้เดี๋ยวนี้เลย อยากกลับบ้านไม่เป็นอะไรแล้ว จะพูดประมาณเนี้ยเกือบทุกวันวันที่ครบสิบวัน โทรมาตามบอกว่าคุณแม่อาการดีขึ้นแล้ว แล้วก็ให้คุณแม่กลับ พอกลับบ้านมาเนี่ยแกเจอหน้าแกทำหน้างอนมาก เราก็ไม่เข้าใจว่าเออแม่เราเป็นอะไรวะ จนกลับมาถึงบ้านก็กำลังนั่งคุยอะไรกันอยู่เนี่ยแหละ อยู่ดีแกก็เล่าขึ้นมาบอกว่า กูจะเล่าให้ฟัง ระหว่างที่กูไปอยู่สิบวันเนี่ยกูเจออะไรบ้าง ก็บอกอ้าวเจออะไรล่ะแม่ กูเจอผีอะสิ แม่บอกว่าแม่นอนอยู่ตั้งแต่คืนแรกเลยนะ แล้วแกรู้สึกแน่นหน้าอก แกก็นึกว่ามันเป็นอาการของโควิด แต่จังหวะที่แกแบบสลึมสลือพอมีแรงตื่นมา แกก็เห็นว่ามันมีรอยเท้า คือเรียกได้ว่าเท้าคู่นึงเนี่ยยืนทับอยู่ที่หน้าอกแก แกก็พยายามดิ้นอะแล้วก็พูดว่าอะไรออกไปออกไป แล้วไอ้ร่างร่างนั้นเนี่ยที่ยืนทับแม่ก็พูดออกมาบอกว่า มึงมานอนที่กู ออกไปนี่ที่กู แกก็เลยบอกว่ากูจะไปได้ยังไง กูต้องนอนอยู่ที่นี่ กูต้องนอนเตียงนี้ มึงเป็นผี มึงก็ไป มึงอย่ามาทำแบบนี้ แล้วเหมือนผีวิญญาณนั้นอ่ะ ก็หายไป แล้วแม่ก็เฮือกขึ้นมา ก็คือเหมือนหายเจ็บหน้าอก จากการที่เหมือนโดนผีเหยียบหน้าอกไว้ แกก็บอกว่าวันนั้นอ่ะ เป็นวันแรกที่แกเจอ แกก็คิดว่าเออคงคุยกันรู้เรื่องแล้วแหละ ก็คงจะไม่มาแล้ว แต่เปล่าเลย มาทุกวัน มาแล้วก็มาพูดข้างหู มาเหยียบหน้าท้อง เหยียบหน้าอก ก็จะพูดแบบนี้ทุกวัน จนมีวันนึงเนี่ยที่แม่แกบอกว่าแกไม่ไหวแล้ว แกก็พยายามที่จะเอามือเนี่ยปัดไป พอแกปัดไปปุ๊บเนี่ย แกก็เลยตกเตียง พอด้วยความว่าไอ้พอปัดไปอ่ะมันไม่ได้เจอวัตถุไง แล้วแกก็กลายเป็นพวบตกเตียงลงมา แกบอกว่าวันนั้นน่ะเจ็บมาก แกก็ด่าในใจเลยแหละ เรียกได้ว่าแบบอยากสาปแช่งเลยอะ ว่าแบบแม่งกูป่วยขนาดนี้แล้วยังไม่เห็นใจยังจะมาหลอกอีก ใครจะอยากมานอนตรงนี้วะ กูก็บอกให้ลูกกูพากูกลับอยู่ทุกวัน ก็เหมือนพูดกับผีไป จนวันนึงอ่ะก็มายืนอยู่ข้างๆ แล้วก็มาพูดว่า มึงนอนแล้วกูจะนอนไหน เรียกได้ว่าแม่เจอโดยประมาณนี้จนวันกลับที่หมอมาบอกว่าให้แม่กลับบ้านได้แล้วอ่ะพยาบาลก็เลยไปเปิดลิ้นชักแล้วจะเอาเสื้อผ้าออกมาให้ใส่ก็เปิดไปสรุปเจอสองชุดชุดหนึ่งเนี่ยเป็นเหมือนผ้าสิ้นอ่ะประเทศเพื่อนบ้านเรายาวๆแล้วก็เป็นเสื้อลายลูกไม้พอเขาคลี่ให้คุณแม่ดูแม่ก็บอกว่าอันนี้ไม่ใช่ชุดฉันแต่แม่ก็แวบขึ้นมาเลยว่าเอ้ยชุดเนี้ยก็คือชุดของผีตนนั้นอ่ะที่มาหลอกแม่ทุกวันเลยแกก็เลยบอกอันนี้ไม่ใช่แต่แกก็คิดในใจว่าเดี๋ยวจะเอาชุดไปทำบุญให้เพราะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวิญญาณเขาที่ยังไม่ไปอ่ะเพราะอะไรแม่ก็เลยเปลี่ยนชุดอะไรกลับมาแล้วแกก็เล่าให้ฟังคราวนี้ลูกๆในบ้านก็นั่งอึ้งไปเลยว่าแบบที่สรุปแม่ร้องขอกลับบ้านทุกวันเนี่ยก็เพราะว่าโดนผีหลอกแล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันที่เรากำลังสนทนากับแม่อยู่เนี่ยพี่พยาบาลแกออกเวรพอดีแกก็เลยไม่ทราบว่าคุณแม่ออกแกก็เลยโทรมาหาอวนก็มาถามบอกว่าเออคุณแม่ออกไปแล้วเหรอก็เลยแจ้งพี่พยาบาลไปบอกว่าเนี่ยคุณแม่โดนผีหลอกทุกวันเลยพี่พยาบาลก็ตกใจบอกว่า จริงหรือเปล่า ก็เลยบอกจริงคุณแม่ไม่ได้โกหกคุณแม่เล่าเนี่ยปกติแล้วคุณแม่ก็จะมีเซนส์ที่จะเจอเรื่องแบบนี้อยู่แล้วพอเราเล่ารายละเอียดปุ๊บพี่พยาบาลพูดมาคำแรกเลยบอกว่าใช่ผมสั้นไหมผมประมาณปะบ่าตัวเล็กๆไหมถ้าใช่อ่ะเขาเพิ่งเสียก่อนหน้าที่แม่จะมานอนเตียงนี้เตียงที่หนึ่งแล้วก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านเราซึ่งตอนนั้นเนี่ยตอนที่คนเป็นโควิดอ่ะพอเสียปุ๊บอ่ะเขาแรปเลยนะเขาแรปเสร็จแล้วเขาก็ส่งวัดและเผาเลยไม่มีการมาอัญเชิญพิธีหรืออะไรต่างๆพี่พยาบาลก็เลยพูดมาบอกว่าคุณแม่เจอของจริงแล้วแหละเขาก็น่าจะยังไม่รู้ตัวก็เลยมาไล่แม่เพราะว่าแม่มาแย่งเตียงเขานอน